สวัสดีครับทุกคนเอาละครับตอนนี้กรูดเองก็ได้มาอยู่ที่ดอนหอยหลอดกันแล้วนะครับทุกคนซึ่งว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของทางจังหวัดสมุทรสงครามกันนะครับแล้วก็ ดอนหอยหลอดเนี่ยก็จะอยู่ที่ตำบลบางจะเกร็งกันนะครับทุกคนซึ่งเราก็จะสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวกันได้นะครับคือใครที่ชอบแบบบรรยากาศแบบ ริมทะเลอย่างนี้นะ ซึ่งบรรยากาศที่มาวันนี้ก็คือแบบโอ้โห สุดยอดมากทุกคนเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเห็นแบบทะเลแบบจริงๆจังๆสักทีนะ เพราะว่าที่ลาวเนี่ยก็ไม่มีทะเลให้ดูอยู่แล้วนะแล้วก็ครั้งนี้มาแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นเป็นพิเศษทุกคนคือเราจะได้เห็นแบบ บรรยากาศที่ว้าวเนี่ยสุดยอดมากเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่ครับ ได้มาถึงแล้วครับ ดอนหอยหลอด ที่ตำบลบางจะเกร็งนะครับ เนี่ยทุกคนคือเราต้องเดินลงไปข้างล่างดูก่อนนะครับเพื่อจะไปดู ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับบรรยากาศข้างล่าง คือเขาบอกว่าเนี่ยเป็นดอนหอยหลอดคือเวลาจะจับหอยหลอดเนี่ยก็คือต้องใช้ปูน ในการหยอดลงไปแล้วให้หอยมันขึ้นมาแล้วก็จับเอา นี่ครับทุกคน โอ้ โห ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งจะได้มาที่ทะเลจริงๆนะครับทุกคนเนี่ย ขอสัมผัสน้ำทะเลก่อน <laughs> นี่ครับ สัมผัสน้ำทะเลแล้ว อุ่นๆนะบรรยากาศก็จะร้อนๆหน่อย นะครับทุกคนบรรยากาศดีมากครับ ใครที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามมีโอกาสได้มาก็อย่าลืมมาที่ดอนหอยหลอดนะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของที่นี่ แล้วก็ท่านก็จะได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับแต่ว่านี่เป็นช่วงบ่ายที่ผมมาครับแดดมันก็จะแรงๆหน่อยแต่ว่าหากเป็นช่วงเย็นเนี่ยผมคิดว่าบรรยากาศเนี่ยคงแบบโคตรดีมากเลยนะครับอย่างเช่นว่าช่วง ตะวันจะลับขอบฟ้าเงี้ยท้องฟ้าน่าจะเต็มไปด้วยแบบ สีสันที่สวยงามนะครับ ทุกคนเนี่ยแล้วก็จะมีนกก็เยอะไม่รู้เขาเรียกว่านกอะไรนะครับ นกยางหรือเปล่า <laughs> เนี่ยทุกคน สุดยอดมากครับ มีบริการเรือใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
นั่งเรือ
<laughs> อาจารย์ก็
แม่อย่าเล่นมุกสิ
<laughs> เดี๋ยวเรานั่งเรือแล้วลุงเขาเล่นมุกต่ออีกไม่ได้นะ
เขาบอกว่าเขาจะพาไปดูปลาตีนแล้ว
ปลาอะไรนะ
ปลาตีน
ปลาตีนที่มันเดินเดินใช่ไหมครับ
ที่มันอยู่โคลนอ่ะ
อ๋อเห็นในทีวีอยู่
แล้วก็ปูกล้ามดาบ ปูกล้ามดาบจะเป็นปูที่มัน
ปูกล้ามดำ
ใหญ่ๆอันนึงอ่ะที่กล้ามมันใหญ่ๆอันนึงอ่ะ
ยังได้พบเห็นใช่ไหมครับลุง อ๋อเราต้องไปจุดไหนครับ
นู่นนะมาตรงเนี้ยไปสักกิโลกว่าๆก็เลี้ยวขวามือเข้าหมู่บ้านนะครับ
เข้าที่หมู่บ้าน
แล้วเรือเราวิ่งแล้วเนี่ย
มันเป็นแบบป่าเป็นแบบป่าชายเลนใช่ไหมครับ คือป่าตีนมันก็จะอยู่ป่าชายเลนแล้วก็ปูก็อยู่อ๋อ แล้วค่าบริการคนละเท่าไหร่ครับ
ไม่เป็นคน ลำละ 300 บาท
ลำละ 300
นั่งได้ 5 คน 6 คน บางทีก็มา 2 คน 3 คนก็ 300 บาท
ไปไหมครับจารย์ ไปหมดไม่เหลือ <laughs> โอเคครับ ลุยครับ ไปที่ไหนนะครับลุง เราจะไปตรงเนี้ยเขา
หมู่บ้านชาวประมง หมู่บ้านชูชีครับ
หมู่บ้านชูชี
อยู่ตำบลบางจะเกร็ง จังหวัด
โอเคครับ
อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
อ๋อ ครับผม แต่ว่าลุงรับบริการตรงนี้นานแล้วไหมครับ ที่ขับเรือ
30 กว่าปี
โอ้ย 30 กว่าปีเนี่ย พอดีผมมาจาก สปป. ลาวครับ เดินตรงมาจากหลวงพระบางเลย ต้องระวังลื่นนะครับ ก็เป็นครั้งแรกครับที่มา รู้สึกดีใจมากครับลุง ลำนี้เหรอ อ๋อ
น้ำตื้น น้ำไม่ถึงเอวอ่ะ
น้ำไม่ถึงเอวเหรอ แล้วน้ำนี่มันมีขึ้นลงตลอดใช่ไหมครับ ช่วงเย็นนี่น้ำลงหรือน้ำขึ้นครับอาจารย์
น้ำขึ้นครับ
น้ำขึ้น ตอนนี้คือมันกำลังจะลง
ลงครับ ลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ
ลงเยอะไหม
เนี่ย ตรงนู่นน่ะแห้งไปเถอะ ตรงถึงเรือลำนู้นนะครับ
อ๋อ แห้งถึงเรือลำนู้นเลย
ไอ้คนเสื้อแดงๆ มา
อ๋อ ที่เขาผูกเชือกอยู่ โอ้ ถึงนู่นเลย
แถวนี้จะไม่มีน้ำเลยไง
อ๋อ แล้วก็หลังจากนั้นก็คนก็จะมาเอาหอยหลอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้เป็นขี้โคลนขี้เลน หอยหลอด หอยหลอดอยู่ตรงกลางทะเล
อ๋อ อยู่ตรงดอนตรงนู้น
ครับผม
อ๋อ ต้องนั่งเรือไปไกลอีก มาครับ มาครับ
เราเป็นนักท่องเที่ยวพอ เราไม่เป็นผู้ประสบภัยค่ะ
<laughs> เราจะไม่เป็นผู้ประสบภัยนะครับ ปิดกล้องก่อนเนาะ ว้าว ภาพสวยมาก บรรยากาศโคตรดีนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่เหมือนกับจะเป็นป่าชายเลนอยู่ในหมู่บ้านนะครับทุกคน แต่ว่าคือเราจะสังเกตเห็นนะครับ ตอนนี้ก็คือแบบเนี่ยครับ คือแบบกว้างมาก แล้วก็ผู้คนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่เขาก็จะมาดำเอาหอยแครงกันนะครับทุกคน เนี่ย อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ นะครับ บริเวณรอบๆ เนี่ยสวยงามมากนะครับทุกคน เห็นน้ำทะเลแล้วครับ เนี่ยครับทุกคน นึกว่าน้ำจะลึก จะไม่ลึกนะครับ ตื้นๆ เอง
ถ้าเกิดว่าถ้าเรือมีอุบัติเหตุ เราไม่นอนยืนเนี่ย
อ๋อ ก็รอดแล้ว <laughs> เนี่ย
ตรงนี้มันทรายแข็งนะ ไม่ใช่ขี้เลนและเทะนะ เป็นทรายแข็งๆ เลย
เดี๋ยวจะลองดูไหม
เนี่ยมันทรายที่แข็งเนี่ย
ฮะ
อย่างน้อยก็มาถึงแล้วนะ
อาจารย์
จัดด้วย ฝากหน่อย
โอ้
ฝากกล้อง
ถอดกางเกงไป
โอ้ย เอาละครับนะครับทุกคนคือนี่จะเป็นการสัมผัสกับน้ำทะเลครั้งแรกของผมนะครับ
อ่ะ
ที่จะได้ลง
หนูต้องถ่าย
เล่นน้ำทะเล
ลงถ่ายรูปได้จริงๆไม่หลอก
พ่อครับเราถอดรองเท้าลงไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ตอนเท้าในเรือเนี่ยกันเนี่ยเดี๋ยวจะหลอกว่าน้ำ
ถอดรองเท้าไปเลย
มันตื้นเหรอครับ
มีกล้องมีกล้อง
เป็นไง
อาจารย์ลงไปเลยอาจารย์ลงไปเลย
นี่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้แล้ว
ขายาวอยู่
เออ
เนี่ยได้ สุดยอดโอ้โอ้ตาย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 
เดินได้ทั่วเลยเดินถ่ายรูปได้ทั่วเลย
นี่ ลงมาได้นะอาจารย์ เราจะว่ายน้ำแข่งกันนะอาจารย์
ไม่ไหวนะ ก็ได้ขายาว
นี่ เนี่ยทุกคน
เหยียบได้ครับเหยียบได้เรือไม่ฟ้าม
เฮ้ย
นี่ถึง
นี่เรานุ่งเกงขาสั้นมาเพื่องานนี้
เนี่ย
คือจริงจังเหรอ
เนี่ยโอเค
ไม่เอาขายาวอาจารย์ให้หนูถอดกางเกงมาล่ะ ใจเย็น
อะไรก็ไม่ห้ามซะด้วย
ไม่ห้ามเลยห้ามหน่อย
อ๋อเนี่ยทุกคน
คือดี
หอยแครงแม่นบอก
ไม่ใช่หอยตลับ
หอยตลับ
มันก้มไม่ได้นี่มันจะเปียกเอา
อ๋อมันเหมือนหอยแครงนะ โอ
อ๋อเรารู้แล้ว
้ เขางมกันอย่างนี้เลย
ไหนวะลูก เรารู้แล้วงม
ได้อาชีพใหม่ละได้อาชีพใหม่ละ
ไม่ได
รู้ละ
้
ลุงบอกว่าปล่อยให้ไหล ไป
เนี่ยจะเดินบนเรือถ่ายรูปก็ได้เนี่ย
ครับผม เนี่ยทุกคนโอ้โหเนี่ยครับบ๊ายบายครับอาจารย์เจอกันครับ ขับเองเลยนะ สุดยอดครับ มาครับมาครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะเรามือสั้นไง
จัดเต้ยจัดเต้ย
จะได้เข้ามาค่ะหนึ่งสอง
โอเค นี่ทุกคน ตรงนู้นคือจะเป็นที่ไหนครับ
ไปนู้นเลยเหรอ ไปนู้นครับ
เขาเรียกว่าอะไร
ที่มีหลังคาบ้านขาวๆหลังคาบ้านนะ
ครับผม
อันนั้นเขาเรียกว่าคลองช่องคลองโคน
ของช่องของโคน
นั่นเลยไอ้ตรงเขาลูกเล็กนั่น
ครับ
ปากคลองบางตะบูนเพชรบุรี
อ๋อครับผม
นั่นไอ้แหลมๆบนเขาแล้วก็โบสถ์ไงโบสถ์
โบสถ์อ๋อเห็นโบสถ์ตรงนั้น
เพชรบุรีครับผม
โบสถ์เพชรบุรีเลยโอ้ เนี่ยครับ
ไม่อันตรายจริงๆไม่หรอกจะมีหลุมมันไม่มีหลุมจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ผมเชื่อลุงครับผมเชื่อลุงผมเชื่อลุง
เราจะ เดินไปเดี๋ยวตกหลุมไม่มีตก
<laughs> เออ
โน่นของกลางทะเลน้ำแห้งนั่น
ครับผม
เห็น
ไงครับ
แนวขาวๆไหม
เห็นครับ
นั่นไม่มีน้ำเลยนะ
เอาเลย
เป็นแผ่นดินเลย
จริงเหรออันนี้ขาวๆตรงนี้น่ะ
เนี่ยขาวๆมัน
อ๋อที่เห็นนก
นั่นแหละเป็นแผ่นดินเลยแผ่นดินจริงๆเลย
บินตรงนั้นอ๋อ เราจะขับไปไหม
มันขึ้นแห้งแล้ว
อ๋อเรือขึ้นไม่ได้เรือขึ้นไม่ได้โอเคครับผม
<laughs> เรือมันขึ้นไปบนแห้งไม่ได้
อืม
เดี๋ยวนี่ตรงนู้นนี่แห้งเดี๋ยวพาเข้าหมู่บ้านก่อนไปเรา
โอเคได้
ไปดูทางนู้นทางนู้น
โอเค
เอาแบบที่ไม่มีน้ำเลยก็ได้
เราไปที่หมู่บ้านก่อน ครับผม นี่ครับทุกคน นั่งที่หัวเรือเลยครับ สุดยอดมาก เย้ น้ำมันไม่ลึกนะครับทุกคนแค่หัวเข่าเองครับแค่หัวเข่าผมเองผมคิดว่า ครั้งแรกผมคิดว่าน้ำมันจะลึกแต่ที่นี้มันไม่ลึกครับทุกคน
ตากล้องมาจากเมืองไทยนั่งหัวเรือถ่ายรูปกลับมาก็ได้
เสียวครับลงเสียวเสียว
บ้านผมก็ไม่รู้ว่าร้านตรงไหนอร่อยเงี้ย จะให้จอดรถได้เนี่ย ตรงนี้นักท่องเที่ยวบอกอร่อยเขาบอกนะผมก็ไม่
นะครับทุกคนเราก็เข้ามาในเขตแบบเป็นชุมชนหรือว่าเป็นหมู่บ้านชูชีกันนะครับ ก็เมื่อกี้เราก็นั่งเรือชมแบบ บรรยากาศข้างนอกแล้วก็เข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นก็คือเนี่ยหอยนางรมครับเยอะมากเนี่ยที่เกาะกัน มีปูด้วย คือ มันยังมีชีวิตอยู่ไหมหรือว่า
มีเนื้อจริง
<laughs> เมื่อผมนึกว่ามันแบบเนี่ยมันแบบเกาะกันตายแล้วก็เกาะกันอย่างเงี้ยไม่ใช่หรอ
มีเนื้อนะครับ มันเป็นหอยสองฝาไงเราต้องทุบฝามันออกมัน
แล้วมันแบบตากแดดอย่างเงี้ยมันอยู่ได้ไง
ไม่ตายครับแต่เผาไฟ
อ๋อ
ถ้ามันตายมันก็อัน
หอยนางรมตากแดดไม่ตายเราเผาไฟ
อ๋อ
จับมาตากแดด3 วัน 4 วันตายแต่นี่เดี๋ยวว่าเย็นน้ำท่วมแล้ว
อืม แบบน้ำมันก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่อ๋อ
ขึ้นลงวันละ1 ครั้งนะครับ
อืม
ตรงขวามือนะครับพอเรือน้ำท่วมหมดแล้ว เขาจะเปิดพอน้ำท่วม
นี่คน
น่ารักเนาะ
ครับปลาตีนครับสองตัวเนี่ยนี่
มีสองตัว
คู่รักกันหรือเปล่า
ไม่ตลอดครับปลาทูจะให้ดีจริงต้องช่วงหน้าหนาว
เนี่ยนี่ โอ้ปูเยอะมากทุกคน
ต้องแล้วของจริง
โอ้คือเนี่ย
เพราะมัน
ครั้งแรกที่เราเห็นปลาตีนกันนะทุกคน
วางอวนแล้วใครอยากกินไวซื้อไว
นี่แหละเห็นตัวหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
มีหอย ทุกอย่าง
ลุงสะ
ปูที่นี่เป็นปูอะไรอ่ะ
มันถ้าในคลองเป็นพวกกูเล
ลุงเราลงไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไหนครับ
เราลงไปถ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับมันเปิดมันเป็นขี้เลนไม่ใช่ขี้เลนจากตรงนู้น
อ๋อโอเค มัน
ตรงนี้เป็นขี้เลน
แต่มันไม่ลุก
เห็นแล้วโฟกัสก่อนโฟกัสก่อน
ตีนปลาตีนนี่
3 2 1 action ไปได้
action ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นขึ้น
เอาหมดคนละไปไทยตัวนั้นไปละ
เนี่ยครับปลาตีนปลาตีนเนี่ย
เข้าใจเลย ปลาตีน
ปลาตีนครับ
วิ่งดิโมวิ่ง
โอ้ เนี่ยทุกคนปลาตีนนะครับ ไม่ใช่ปลาอะไรครับปลาตีนครับเนี่ย
ปลาตีนเห็นตีนปลาไหม
ไม่เห็น
นี่
<laughs> เนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แต่ไอ้ที่ ฟ้ามันจะตัวมันไม่ค่อยใหญ่มันไม่แข็งนะ
โอ้โห ปูอะไรครับลุง
เขาไม่กิน
ปูก้ามดาบครับนั่นในสีเขียวสีฟ้านะไกลๆกล้องเห็นไหมนะ
ก้ามดาบปูก้ามดาบอ๋อที่ก้ามมันเหมือนกับดาบ ก้ามเหมือนกับดาบเลย เป็นปูก้ามดาบใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับกำลังเอ้าเหมือนกับมันจะมีก้ามเล็กๆ อีกก้ามนะครับ
ไอ้กล้ามเล็กๆมันสำหรับหยิบอาหารใส่ปากเลยครับ
กล้ามเล็กๆมี
อ๋อ
กล้ามใหญ่หยิบมาเลยปากมัน
กล้ามใหญ่ไว้โชว์
ก้ามใหญ่ไว้โชว์เฉยๆไว้ต่อสู้
ครับ
อ๋อครับ นะครับทุกคนเมื่อกี้เราก็เพิ่งไปดู ปลาตีนแล้วก็ปู นะปูก้ามดาบ เสร็จแล้วตอนนี้ก็จะมาหาอะไรทานที่ร้านอาหารคุ้นลิ้น ก็นี่ก็จะเป็นแบบชุมชนนี่แหละนะทุกคน เนี่ยครับ เราก็จะเดินไปประมาณ 1,000 กิโลนะครับ ก็จะถึง <laughs> ไม่ใช่ละ ทุกคนก็เป็นเขตชุมชนแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีมาก สู้ไหมครับอาจารย์วันนี้เดินทั้งวัน ไม่สู้ก็ต้องสู้แล้วแหละ <laughs> เนี่ย ถึงแล้ว นี่ตัวอะไรอ่ะเขาเนี่ย
อ่า แมงดาค่ะแมงดาทะเล
แมงดา ทะเลโอเคทุกคนนะครับ
ยำไข่แมงดาอร่อย
นี่ครับคนถึงแล้วครับร้านอาหารคุ้นลิ้น ก็ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นแบบอาหารทะเลเลยครับแล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ทานอาหารทะเลแบบ จริงๆแบบที่ริมทะเลจริงๆนะ ในคนก็จะเป็น ชื่อเมนูอาหารในวันนี้นะครับ กุ้งลายเสือกุ้งแม่น้ำกุ้งผัดพริกเกลือกุ้งลายเสืออร่อยไหมครับอาจารย์เป็นอาหาร
อ่ากุ้งลายเสืออร่อย ใช่แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็น ว่าลองถามว่ากุ้งทะเลคืออะไร
อ๋อ
อ๋อฮะเพราะว่าเขามันจะเป็นกุ้งธรรมชาติที่ลุงรีวิวเมื่อกี้
อะไรครับ
เอาหมูใบเนื้อล้วนๆ
อ๋อก้ามปูใบก้ามปูก้ามปู
อ่า แกปูใบแล้วเขาก็เป็นก้ามปูไปลวกแล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
ก้ามปูใบ อ๋อโอเคเอาไหมครับอาจารย์ตุ้ย เอาก้ามปูใบบ่ ลองชิมเนาะ
เราจะกินอาหารแบบ
ก้ามปูใบ
ก้ามปูใบมาแล้วทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าปู
ก้ามปูใบ
ก้างใบปูกักใบนะครับ <laughs> โอ้นี่แหละ
ดู
โอ้ นี่ครับ คือกล้ามใหญ่มากแบบโตๆแบบนี้เลยนะครับคือเขาก็จะทับแบบให้มันแตกแบบนี้เพื่อเราจะ กินง่ายนะครับเนื้อสดๆข้างในเลยทุกคนเห็นไหมเนื้อสดๆเลย หวานมากทุกคน โอ้ นี่คือ
กั้งทอดกระเทียม
กั้ง กั้งทอดกระเทียมทุกคน ตัวใหญ่มากครับทุกคน
ข้าวไหมคะ
สุดยอด สุดยอด
ต้มยำน้ำใส
น้ำใส อุ้ย นี่ไม่ใช่กุ้งครับ กุ้ง <laughs> คือมันตัวใหญ่เกิน
อันนี้ เราไม่ต้องแกะเปลือกเองค่ะเพราะว่าเขาทำไว้ให้แล้ว
ครับ ครับ อ๋อ เพราะว่าเขาทุบๆๆให้อย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่
แกะง่ายนะครับทุกคน เนี่ย
เพราะปกติเราจะต้อง
เพราะว่าเปลือกมันค่อนข้างหนานะ ถ้าเราจะแทะเองมันก็จะลำบาก เนื้อหวานมากทุกคน เนื้อหวานมาก นี่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมปลาหมึกนึ่งมะนาวนะครับ อร่อยครับ อร่อยครับ แล้วก็รสชาติก็ไม่จัดเท่าไหร่ กลมกล่อม ได้รสอูมามิ นี่เขาเรียกว่ากุ้งอะไรครับ
ห้ารส
กุ้งห้ารส
กุ้งแม่น้ำห้ารส
กุ้งแม่น้ำ
มีที่เดียวในประเทศไทย
เขาบอกมา
สุดยอด สุดยอด
ที่เดียวในโลกเขาเขียนไว้
ที่เดียวในโลกเหรอ
เขาเขียนไว้
อ๋อ เราได้กินสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอันที่เท่าไหร่นะ 9
แล้วส่งเข้าไปใน
<laughs> ทุกคน กุ้งห้ารสครับทุกคน กุ้งห้ารสครับ อร่อยมาก อร่อยมาก โอเคแล้วครับทุกคน กลับมาสู่สถานที่เดิมนะครับ เมื่อกี้ก็ โอ้โห บอกเลยว่าไปตะลุย ไปอยู่กับธรรมชาตินะครับทุกคน คือเราก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง อิริยาบถของธรรมชาติที่นั่น วิถีชีวิตของผู้คนที่นั่นนะครับทุกคน ซึ่งเป็นหมู่บ้านประมงครับ บอกเลยว่าสุดยอดมากครับ ครั้งนี้คือ มาครั้งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบทำตามเป้าหมายแล้วก็ความฝันของตัวเองได้แล้วครับ เพราะว่าผมหวังว่าสักครั้งหนึ่งผมอยากจะมาเห็นทะเล และในที่สุดผมก็มาเห็นแล้วในวันนี้นะครับ <sighs> เอาละครับทุกคน คลิปในการมาที่หอยหลอด ดอนหอยหลอดที่เขาเรียกว่าที่ตำบลบางจะเกร็ง จังหวัดสมุทรสงครามในครั้งนี้ ถือว่าเป็นทริปที่ประทับใจมาก แล้วก็ผมหวังว่าโอกาสหน้าผมน่าจะได้กลับมาอีกนะครับทุกคน เอาละครับ คลิปนี้ผมขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ หากใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ